เขานิมนต์มาทำไมองค์เดียว
แล้วก็นำเจ้าสาวไปไง
นิมนต์พระพุทธ
ฮะ
เอาพระพุทธมา
ทำไมอ่ะ
เอามาสั่นหอไม่ได้ งานศพเว้ย
อ๋อ โรงเย็นก็หาแล้ว เลิกก็เข้าโรงเย็นเลย
แหม แหม แหม
แล้ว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 อย่างเงี้ยจะมีผัว อยากจะมีผัว
มึงเตรียมขนมนมเลย
ไม่ดี น้องออก แหมดูสิ ไข่ที่หน้าเขา
มีผัวแล้ว ทุกคนดีใจ
ฟันน้ำนมยังไม่เคยดีใจ
ได้ข่าวว่าจะยกขันหมากเลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนโหว่า โหอะไรโหฮีโห
โหผู้หญิงก็โหฮีโหสิคะ
นี่โหผู้หญิงได้เหรอ
ใช่ค่ะ
โหผู้ชายไม่
นะคะ
ถ้าโหผู้ชายล่ะ
โหผู้ชายก็โห กระเจียวกระเจ้าโห
รถละมาย่างลาดขรถน่ะ
ราชรถไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวนี้เขานั่ง
นั่งยังไง
ราชรถเขาเอาลายไอ้นั่นลายกระหนกกระหนกแล้วไม่เหมือนใครด้วยคนอื่นเขาจะขับข้างหน้าจะขับพวงมาลัยข้างหน้าของเราขับข้างหลังนะเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าสาวนั่งไหน
แม่ก็นั่งข้างหน้ายังไงเลยเจ้าค่ะ
ดีนะ
และและแล้วก็ตัวเราก็มาจะมา ใจบัว ใจบัวก็เนื้อเตรียมตัวแล้วก็มาจะมา ขอเดือนห้าขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้าให้น้องเตรียมตัวใจบัว ใจบัว
หมดกำลัง
ขอเดือนห้าไปแต่งเดือนหกขอเดือนห้าไปแต่งเดือนไอ้น้องเตรียมน้องไปใจน้อง หกเราไปแต่งเดือนเจ็ดขอเดือนหกเราไปแต่งเดือนแล้วก็เมย์แล้วก็น้องก็ว่า
เมื่อนั้น สารเมื่อการเอ่ยไหลเมื่อเอ่ย กายสิทธิ์ฟังการเอ่ยไหลทรงกระทืบพระบาทพระบาทตวาดไป ไอ้คนดีคงจะได้เห็นหน้ากันสั่งให้เตรียมพระหนโยธีไปจับไอ้เอ้ยหัน
ไอตัวดี
ใช่กูจะไปโลมลัน มาลบไอ้ กูจะไปยอมลัน กับไอ้อาลีเจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องเอ๋ย
มณียังโกมุตค่ะ อายุ อายุเจ็ดสิบแปดค่ะ ชื่อทองอาบโตสวัสดิ์ค่ะ อายุแปดสิบห้า อายุแปดสิบสองปี ได้มาแสดงละครชาตรีในวันนี้ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาชมละครชราชาตรีนะคะ ฝากคณะละครชราชาตรีไว้ในความเอ็นดูของท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ใครเป็นแม่ทัพมา นายหญิง องค์หญิงกายสิทธิ์ ไม่มีอะไรพูดภาษาอังกฤษ ค่ะอื่นไม่สนทนาค่ะใช่ไหมเจ้าค่ะ ครับนี้เป็นคำสั่งของพระกายสิทธิ์ที่กองทัพมา
ทรงลาดเลยชะสีเอ้ยเมื่อเอ้ย เอ้ยเมื่อนั้น ที่ชมบุตรเจ้าธานีทั้งลูกทรงทรงสีงามโสเอ้ยพา
บุตร เจ้าธานี ทั้งรูปทรงทรงสี ก็โต
องก้องแก่น ทั้งเอวองค์ลอยกว้าง กลางเวยหานวลลอง เอวอง ดังกังโหงลอยกว้าง พระพักตร์ดังกะคองมาทาพา
อยากจะขอฝากคณะชราชาตรีไว้ใน อ้อมกอดแล้วก็ทุกกำลังใจของทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าเผื่อว่าอยากจะชมคุณยายทุกๆท่าน ก็ติดต่อไปทำการแสดงได้นะครับในทุกโอกาสนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ แปด นะครับ